สวัสดีครับผมดามแดนนาคา วันนี้นะฮะดามมี เกร็ดสาระเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ชอบ เรื่องของการ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับก็คือโดยเฉพาะ ต้นไม้ที่โชว์โขดอะไรประมาณนี้นะครับโชว์โขดก็คือประเภทชวนชมนะครับวันนี้ดามเสนอนะครับการตัดแต่งกิ่งและก็การ ยกโขดของต้นชวนชมนะครับวันนี้ได้อ่า ออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ได้ต้นชวนชมมาหนึ่งต้นนะครับก็คือมีคนที่เขาเห็นนะครับเขาเห็นว่าเออเรากำลังทำอยู่อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยให้เรามาทำนั่นเองก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับนำเสนอนะครับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งต้นชวนชมแล้วก็ยกโขดต้นชวนชมนะครับเพื่อที่จะโชว์รากนะครับเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคไปดูกัน โอเค นะครับนี่คือต้นชวนชมนะครับที่ ดามได้มานะครับแล้วก็จะเอามาแต่ง นะครับจะเอามาแต่งก็คือต้นชวนชมเนี่ย เเขาอาจจะแบบ ห่างเรื่องของการดูแลรักษานะครับต้นนี้ก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่เรามีวิธีนะครับที่จะทำให้เพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำให้เขาสวยโดยการตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งเลยซึ่งกิ่งกิ่งอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นกิ่งที่แบบว่า ไม่ได้อะนะครับไม่ผ่านอะที่ผมไปดูแล้วไม่ผ่านอะนะครับก็เลยจะเอามาตัดแต่งนะครับโดยนะครับเราจะดูนะครับว่าตัดแต่งยังไงนะครับให้ ให้ได้กิ่งที่สวยงามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนะครับที่เตรียมก็คือหนึ่งก็คือมีดนะครับขอแบบคมๆเลยนะฮะขอแบบคมๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะฮะเราก็เลือกดูนะครับว่า เราจะโชว์โขดหน้าไหนนะครับ ตามที่ผมดูนะฮะ ก็คือ หน้าเนี้ย ดามจะเอาหน้าเนี้ยเป็นหน้าที่โชว์นะครับเอาหน้านี้เป็นหน้าที่โชว์โดยนะครับเราจะเลือกดู นะครับว่าตานะครับตากิ่งที่จะขึ้นมานะครับก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับแล้วก็กิ่งนี้ นะครับ ซึ่งกิ่งเนี้ยนะครับเราจะตัดออกไปเลย นะครับอย่าเสียดายนะฮะอย่าเสียดายตัดออกไปเลยนะครับ ให้มันเหนือตานะครับเนี่ยเนี่ยตรงตานะครับให้เหนือตาขึ้นมานะครับแล้วก็ตัด ตัดตรงเลยนะฮะ ตัดตรงเลย นะครับเนี่ย นะครับ อ่า อันนี้เราก็ ตาก็อยู่ตรงนี้ครับตาก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัดเลย ไม่ค่อยสวยเลย ตรงนี้จะเป็นเป็นแผลนะครับ เป็นแผลที่ที่ที่มีแผลแล้วนะครับเราก็จะเอาแผลตรงนี้ออกไปเลย นะฮะ อันนี้เราก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าเราจะโชว์ เราจะโชว์กิ่งนะครับ กิ่งนี้เสียแล้ว กิ่งนี้ก็เสีย ตาจะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้แหละจึ๊บ อันนี้ด้วยนะครับจะเป็นแผลนะครับเราจะเราจะเฉือนแผลออกนะฮะ โอเคนะครับนี่คือการ การแต่งกิ่งนะครับก็คือผมจะโชว์หน้านี้แหละโชว์แผลหน้านี้เลยนะครับแล้วคราวนี้เราจะไปดูกันว่า เราจะเอาโขดออกนะครับเอาโขดออกจะทำยังไงนะครับที่จะไม่ให้ ชวนชมของเรานั้นช้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเอาโขดออกกันโอเคครับผมอ่านี่นะครับก็คือการ ทำให้โขด นะครับเราจะโชว์โขดโดยทำให้ดินนั้นอ่อนก่อนนะครับ อ่า เราต้องใช้น้ำนะฮะทำให้ดินร่วนนะครับ เนี่ยดินแข็งมากเลย ครับหลังจากที่เรา เอาโขดออกมาแล้วนะฮะ จะไปดูกันว่าโขดจะสวยขนาดไหน นะครับถือว่าต้นไม้ต้นนี้โขดสวยมากเลยแค่เขาไม่ได้ไม่ได้รับการดูแล นั่นเองนะครับหรือว่าคนคนที่ปลูกอาจจะอาจจะยังไม่รู้เรื่องของการโชว์โขดนั่นเองนะครับอยู่นี่แล้วนะครับมาดูเลย ว้าวดูสิครับโขดสวยมากเลยอ่ะ เนาะเนี่ยโขดสวยมากเลยนะฮะเราก็จะมาเลือกนะครับว่าเราจะเอาโขด โชว์ยังไงนะครับและเราจะเอาส่วนไหนออกบ้างนะครับเราก็สาง สางรากออกเลย นะครับ เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องเสียดายนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับตัดออกได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าชวนชมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ตายยากอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เอาออกไปเลยนะครับ นี่ อึ๊บนี่ ข้างหลัง ข้างหลังนี้ไม่ต้องนะฮะ เราจะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะซอกซอนอยู่นะครับตัดออกไปเลย นะฮะ ดูการจับมีดของดามนะครับเนี่ยก็คือเราเราจะจับมีดลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็จะเอามือเนี่ยไปแนบกับลำต้นเขานะฮะถ้าอย่างนี้นะครับมันอาจจะฉลับ โดนมือตัวเองหรือว่าจะไปโดนส่วนที่เราไม่ไม่ต้องการให้โดนก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาออกเลยนะฮะก็คือไม่ต้องเสียดายนั่นเองนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ดามไปเอารากออกแล้วนะฮะโอ้โหสวยมากเลยโขดนี้นะครับ เนี่ยดามจะโชว์โชว์อย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นแนวนี้นะฮะ มันเหมือนคนนั่งขัดสมาธิไหม นั่งขัดสมาธิเลยเนาะ นะสวยมากเลยนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าคนที่คนที่นำมาปลูกนะครับเขาอาจจะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ในแนวที่แบบว่าจะต้องมาตัดแต่งกิ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็คือการปล่อยปละละเลยนั่นเองนะครับซึ่งดามจะเหลือนะครับเหลือรากข้างล่างไว้นะฮะโซนนี้นะครับ จะฝังดินนะครับจะฝังดินอยู่ประมาณนี้ นะครับด้านหน้าก็จะฝังดินอยู่ประมาณนี้ นั่นเองนะครับก็คือรากใหญ่ๆนะครับเราจะเอาไว้เลี้ยงลำต้นนั่นเองก็คือรากพวกนี้นะครับถ้ามันเยอะมากเราก็สามารถที่จะตัดแต่งรากออกนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะว่าต้นชวนชมของเรานั้นจะจะตายนะครับเพราะว่าต้นชวนชมเนี่ยเป็นเป็นพืชที่อุ้มน้ำอยู่แล้วนะครับจะไม่ตายง่ายๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับพอเราได้โขดมาอย่างนี้แล้วนะฮะเราก็จะไปเตรียมดินนะครับเตรียมดินเพื่อที่จะเอาน้องชวนชมของเราเนี่ยโชว์โขดนะครับอย่างสวยงามนะครับเพื่อที่จะอวดแก่สายตาชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันเล ยอ่านะครับผมคราวนี้ก็ถึงลำดับของการเตรียมดินนะครับผมดามซึ่งดินที่ดามใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีดินมูลไส้เดือนนะครับดิน ใบก้ามปูนะครับมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะฮะแต่ว่า บ้านเรานะครับซึ่งดินของเรานั้นดีอยู่แล้วนะฮะรอบบ้านของดามนะจะมีพวกจำพวกใบไผ่นะครับแล้วก็จะเป็น ดินที่มีไส้เดือนเยอะมากเลยก็คือเป็นดิน มูลไส้เดือนนั่นเองนะครับอย่างที่ดามเตรียมมานะครับนี่เลยนะฮะ ก็จะมีนะครับมีกาบมะพร้าวนะฮะกาบมะพร้าวนี่ที่ดามแช่เอาไว้นะครับที่ดามแช่เอาไว้ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับถ้าแช่น้ำไว้ก็คือถ้าให้ให้ให้เขาอมน้ำอ่ะนะฮะเพราะว่า กาบมะพร้าวสับเนี่ยจะ ดูดซับน้ำเอาไว้เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้น ไม่ต้องไม่ต้องที่จะแช่น้ำมากเราไม่จำเป็นที่จะต้องอรดน้ำบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีใบไผ่นะฮะจะมีใบไผ่แล้วก็ดินมูลไส้เดือนนั่นเองนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือ ขุยมะพร้าวนั่นเองนะครับเราก็ผสมกันลงไป นะฮะ ก็คือการที่เราทำนะครับ จะทำให้เรา ใช้เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบในการดูแลต้นไม้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับอ่า แล้วคราวนี้นะครับเราก็จะมา รองก้นถังนะครับ อ่าเดี๋ยวซาว คน ซาวคนนะครับ บ้านผมเรียกซาวนะ อ่าบ้านผมเรียกซาวเป็นภาษาอีสานนะครับซาวเนี่ยนะฮะ อ่า พอเราซาวเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ กระถางเดิมนะฮะนี่คือกระถางเดิมนะฮะขนาดกระถางยังสวยเลย นะครับแต่เนื่องด้วยว่าคนที่ปลูกนั้นอาจจะแบบ ไม่ค่อยดูแลทักเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วก็รองก้นถัง ตึ๊บนะครับก่อนที่เราจะไป เอา เอาต้นไม้ลงนะครับ ลองไว้ก่อนเลยนะก็คือคือเราจะ เราจะโชว์โขดอยู่แล้วนะครับก็ประมาณครึ่ง ก็ประมาณ นี่แหละนะครับ ประมาณ ครึ่งถัง นะครับครึ่งกระถางนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับว่าเราจะเอาโขดลงยังไงโอเคไปดูกันครับโอเคครับหลังจากที่เราเตรียมดินแล้วแล้วก็รองก้นกระถางเรียบร้อยนะครับเราก็จะ นำ น้องชวนชมของเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ สูงอีกนิดนึงก็ได้นะฮะ อ่าประมาณนี้แหละ นะครั ดามชอบอะไรที่มันแบบโชว์โขดมากๆอ่ะ นะฮะดามก็จะแบบฝืนๆหน่อย ดามชอบข่มขืน นะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ ส่วนที่เกะกะอยู่แล้วก็กดลงข้างล่างนะครับ นะประมาณนี้ ชึบ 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 สำหรับท่านที่บอกให้ดามนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัปอัปเดต เนาะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงด้วย อัปเดตเรื่องของถุงเงินถุงทองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ ดามจะทำถุงเงินถุงทองนะครับที่ดามเคยผ่าหัวไปแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะยังจำได้อยู่นะฮะแล้วก็ มีท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าให้ดามอัปเดตเรื่องของถุงเงินถุงทองนะครับเดี๋ยวดามจะอัปเดตลงใน YouTube ให้ได้รับชมกันนะครับซึ่งตอนนี้โตแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้โตแล้ว โตไม่โตก็จนได้ขาย <laughs> ขายไปแล้วนะครับแต่มันเหลืออยู่ต้นเล็กนะครับต้นใหญ่นั้นก็คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับมาขอแบ่งไปนะครับมาขอแบ่งไปก็ไม่เชิงว่าจะทำมาเพื่อที่จะขายหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีท่านใดที่ต้องการนะครับดามก็จะ ต่างขายต่างแบ่งไปนั่นเองนะครับก็คือคุณพ่อท่านบอกว่าท่านไม่เอาฟรีๆนะ ที่ได้ที่ได้จ่ายเงินกันก็เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ชอบของฟรีนั่นเอง นะครับว้าวเป็นไงต้นนี้สวยไหม เนาะ สวยมากเลยนะฮะ สวยมากๆจื้อ สุดยอด นะครับ และวิธีการนะครับวิธีการที่เราจะเราจะโชว์โชว์โขดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็คือเวลาที่เรารดน้ำนะครับให้เราพยุงพยุงต้นเขาขึ้นนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วน้ำ ดินนะครับก็จะไปกลบรากข้างล่างนะฮะเวลาเรารดน้ำแล้วก็จะพยุงขึ้นนิดหนึ่งนั่นเอง นะครับ โอเค สวยงามทีเดียว นะครับ รากนี้ก็จะเป็นรากที่ เขาจะดูดขึ้นมาเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงลำต้นนะฮะ เราจะเหลือรากเราจะเหลือรากหลักเอาไว้นะฮะ ส่วนรากที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะ เราก็จะตัดออกนะครับ อ่า เนี่ยสวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย นะ เชเด โอ้ สวยงามทีเดียวนะครับส่วนนะครับ แผลที่เราตัดออกนะฮะส่วนแผลที่เราตัดออกนั้นนะครับเราจะใช้ น้ำยากันเชื้อรานะครับน้ำยากันเชื้อราจะมีขายตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ได้นะครับก็คือปูนแดงนะครับ เราจะใช้ปูนแดงมาทา นะครับทาตามแผลซึ่งไม่ให้แผลเขาติดเชื้อรานั่นเองนะครับถ้า ต้นชวนชมเนี่ยระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นแผลใหญ่ๆนะครับระวังการติดเชื้อรานะครับถ้าติดเชื้อรานะครับจะทำให้เขาเน่านะครับแล้วก็ตายลงไป นะครับอย่างแผล แผลใหญ่ๆไอแผลเล็กๆเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะครับแผลเล็กๆไม่เป็นไร นะครับแผลเล็กๆจะจะไม่ค่อยมีผลนะครับ และก็ เรายกเขาเข้าในร่มนะครับ จะไม่ตากฝนจะไม่ตากแดดนะครับเข้าในร่มเอาไว้ให้มันเจอแสงแดดรำไรนะครับอย่าโดนแดดมากเกินไปนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ตากฝนนั่นเองเพราะว่าเชื้อรา จะมาตาม สายฝนนั่นเอง นะครับอ่าแล้วคราวนี้นะครับส่วน ส่วนยอดนะครับที่เราตัดออกนะครับส่วนยอดที่เราตัดออกเราก็จะนำไปเพาะชำ ซึ่งการเพาะชำนั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะครับดามจะมา แนะนำวิธีนะครับแนะนำวิธีการ เสียบยอดนะครับซึ่งทำให้รากที่เกิดมานั้นเป็นรากที่สวยงามนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคอ คอชวนชมทั้งหลายนะครับอย่าพลาดนะฮะคลิปของดามนะครับถ้าเกิดว่าท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับดูดูแล้วนะฮะอาจจะแบบว่าบางท่านอาจจะมีคำแนะนำนะครับก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้เลยนะครับผมดามยินดีนะครับที่จะรับฟังนะครับรับฟังทุก ทุกความคิดเห็นนั่นเองนะครับซึ่งดามจะเปิดโอเพนเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นทุกๆท่านเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับคิดว่าคลิปของดามนี้ดีอยู่แล้วจะให้ แก้ไขตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้ดามด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับดามและน้องชวนชมแสนสวยนะครับของดามตัวนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ